สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาในป่าอีกนะ คือมาหาอยู่หากินมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิมาไง่เขียดนะทุกคน คือมาหาเขียดนะ เพราะว่ามันอยู่ตามอันซอกหิน เวลาช่วงนี้ฮะ น้ำมันแห้งปะแล้ว เขียดนะมันสิไปอยู่ในซอกหินน่ะนะ แล้วเฮาสิลองหาเบิ่งหั้นนะ ว่าสิได้หรือบ่ได้ เผื่อว่าสิได้เอาไปกินแลงนะ เดี๋ยวสิได้พาทุกคนเลาะรอบๆ นี้พร้อมนะ มื้อนี้ฮะ เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้ก็งามนะ และมื้อนี้จะคือฝนสิตกพร้อม อันท้องฟ้าก็มันครึ้มๆ นะ ไปหาเลาะเบิ่งบัดนี้ทุกคน นี่ก็เป็นอันลูกเขียดนะทุกคน หลายๆ ก็คือตอนนี้เฮายังอยู่ในสายห้วยนะ คือตามหาบางที่เขียดอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวน่าสิอยู่ข้างบนนะ น่าสิอยู่เทิงอีก เพราะว่าแถวนี้น้ำมันยังหลายอยู่ คือมันสิเอายาก แต่ถ้าหว่างใดที่น้ำแห้งนั่นนะ นั่นแหละง่ายเลย เขียดสิหลายพร้อม อายุละได้แต่ละเทื่อนะ นะ เห็นไหม อุ้ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ก็เป็นถ้ำที่เฮามามื้อนั้นนะ เลาะตามสายห้วยมาก็คือมาเจอถ้ำในนี้เลย แต่สำหรับคนอยู่พี้นั่นนะ คือถ้าเป็นแนวเนี้ยเพิ่นสิฮ้องถ้ำนะ เพราะว่ามันสิเข้าไปข้างใน แต่ถ้าอยู่ไทยส่วนหลายส่ำนี้ฮะ เขาฮ้องอันโพรงหินเนาะ เพิ่นบ่ได้ฮ้องถ้ำดอก คือมันบ่ใหญ่น่ะนะ แต่นี่มันเข้าไปข้างในเด้ แต่บ่มีไผเข้าไปดอก ย้านงู เนี่ย มีงูวะ อยู่เลย งูหรือฮู
งู อ๋อ คือ
บ่ มีงูนะทุกคนนะ ในหลืบหินนี่
งูเขียว
บ่ แง่ๆ มันดู ก็คือมื้อนี้ก็ได้เข้ามาเลาะๆแถวป่านี่นะ ว่าสิมาหาเขียดนั่นแหละ แต่ว่ามาก็มีคนไง่ก็หลายแหละในบ่อนนี่ฮะ เพราะว่าที่เฮามามื้อนะฮะลองไง่ลองเบิ่งอะนะมันหลาย ก็เลยว่าชวนกันมาตั้งใจว่าสิมาเอาเขียด แล้วบัดมาแล้วบัดนี้คือเขาไง่ไปก่อนนะ แต่ว่ามานั้นมีอันในระหว่างที่เฮาย่างมามีอันไก่ป่าพร้อมไก่ป่าน่ะก็หลายเลยทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิได้มาเฮ็ดอันดักไว้เฮ็ดกับอันดักมันนะเฮ็ดแห้วเพื่อว่าบางทีสิถูกเพราะว่ามันหลายเลยแถวป่านี่นะ คนส่วนน้อยดอกที่สิมาฮอดนี่นะ แต่น่าสิเป็นคนบ้านอื่นนะ แต่ว่าคนแถวกลางบ้านนี่บ่น่ามาอ่ะไปเดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะรอบๆเบิ่งอีกก่อนนะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะมื้อนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าอันมีพวกที่เขาดุดนานะพวกรถดุดเขามาจ้างให้เขามาดุดอันที่นะเพราะว่าตั้งใจว่าสิมาอยู่บ้านนะก็เลยอันมาแล้วก็บุกเบิกที่ใหม่ว่าสิมาอยู่สิบ่ได้ลงไปกรุงเทพแล้วล่ะคิดไว้นะนี่ก็เป็นควายตูนนะทุกคนพอดีมาเฮาย่างมาแล้วเจอพอดีก็เลยว่าสิใส่อัน
จะมี
กระแตบไปกัน
โอ้โห ไม่พอดี คือเป็นแม่แบบ
ก็คือเฮาว่ามาหาเขียดนะแต่ว่ามาแล้วเจออันฮูตูนก็เลยดักตูนกันนี่ก็เอามันสำปะหลังนี่นะ นี่ก็คือวิธีใส่กับดักตูนนะทุกคน พอเฮาขุดนั่นนี่เนาะ ขุดนั่นนี่แล้วเฮาใส่อันกับดักนี้ ได้หาพดไม้มาปก แล้วก็เอาดินกบไว้ แต่พออันมันนั่น ลมมันสิเข้าเด้ ลมมันเข้าแล้วตูนมันสิมาปิดนี่แหละ แต่ว่ามันมาเห็นนี่มันอาจสิกินนะ คือตอนนี้เฮาก็ได้รออันตูนก่อนนะ รอเบิ่งกับดักตูนก่อน ว่าสิถิ่มไว้ประมาณ จักครึ่งชั่วโมงนะทุกคน แล้วจั่งสิได้กลับไปยาม
มันเพื่อมันหามันก็เห็นเนาะ
เออ ถ้ามันบ่ห่างนะ ถ้ามันบ่ห่างก่อนนะทุกคน ยันมันห่างก่อน คือยันมันออกไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เฮาดังไฟอันนั้นไว้ก่อน เพราะว่ายุงหลายขนาดเลยในป่านี่ คันบ่ดังบ่ได้เลย คือเวลาเข้ามาป่านี่นะ ที่ขาดบ่ได้เลยคือ ไฟแช็กนี่แล้วก็ มีด ที่ขาดบ่ได้เลยนะ แต่เดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวรอเบิ่งพร้อมกันนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเราสิได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่า มันสิถืกหรือบ่ถืกนะ แต่ถ้าบ่ถืกเราก็สิได้ปะไว้ แต่เดี๋ยวมื้ออื่นน่าสิได้กลับมานะ ก็นี่นะทุกคน ก็คือยังบ่ถืกนะ แล้วเราสิปะไว้ แล้วเราสิปะไว้นะ ปะไว้อัน ข้ามคืนเลย เดี๋ยวตอนเช้าเราสิมายาม พวกเราก็สิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้ เพราะว่าบ่มีหยังละ ก็คือพาทุกคนเลาะแนวนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปนี่เดี๋ยวสิแวะไปเบิ่ง หม่องเขาดุดนะ แวะไปเบิ่งว่าฮอดไสละ เพราะว่าให้เขามาดุดหน้าให้ ดุดให้ ดุดให้ก็เลยว่า เดี๋ยวแวะไปเบิ่งก่อน อ่ะไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ก็ หากับประมาณครึ่งหนึ่งนะ คือยังบ่ทันแล้ว น่าสิประมาณวันสองวันนะทุกคน แต่ก็คือช่วงนี้เฮาก็ยังบ่ได้ไปแบบ ยังเข้าป่า แบบหลายๆวันนะ ยังบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็ยังติดงานอยู่ แต่คือคลิปที่เฮาถ่ายนี่ก็คือแถวบ้านนี่แหละ แถวบ้านนี่ มันก็สิเป็นภูคือกันนะแต่ว่าคือมันยัง บ่แม่นสถานที่ที่แบบว่า ท่องเที่ยวคือแบบนั้นนะคือแบบ มันบ่แม่นสถานที่ที่แบบน่าเที่ยวนะ นี่ก็คือวางที่เพิ่นอยู่นะ ที่รถดุดนะ นี่ก็นึ่งข้าวกินนี่เลยเนาะ
เออมันเข้ากินนี่แหละ
คือไปแต่ละบอนนี่จักวันอยู่นะ
บางเทื่ออินตามบางเทื่อก็4 วัน 5 วัน
เออ
เทื่อก็10 ปลายวัน ย้ายมองไปเลย
แต่ โอ้ ไปเรื่อยๆขึ้นนกเจ้าเนาะ
<laughs> ไปเลย
<laughs> ไปขึ้นรถขายโอ่งนี่
เออนั่นแหละ
<laughs> แม่นล่ะ
หาเรื่อยแล้ว บ่อนละ2 มื้อ 3 มื้อก็มี
คือในนี้ก็ ประมาณ4ไปแล้วเนาะ4 มื้อ
เออ 4 วันไปแล้ว
นี่ก็คือเพิ่นมาเพิ่นก็ คือถือข้าวถือหยังมาเฮ็ดกินในนี้เลยนะ เพราะว่า ถ้าสิ ค่ำแล้วกลับไปนั่นนี่ก็บ่ได้เพราะว่าบ้านก็ไกลเนาะ
แม่น ไก่
โอ้นี่ก็ของกินเพิ่นเนาะ
เออ
ปลา
ของกิน
คือเพิ่นก็ตากไว้นี่นะ มันสิได้แห้งเด้ บ่อันคือเจ้านี่เป็นพ่อครัวบ่
แม่น
เออเป็นพ่อครัว แล้วก็ ผู้หนึ่งนะผู้ขับรถ
รถ
คือมานำกันน่ะสามคนเนาะ
สามคน
อืม แต่อีกผู้หนึ่งเฒ่าแก่ใหญ่
<laughs> ง่าย
<laughs> เฒ่าแก่ใหญ่นั่นนะ
ๆง่ายๆ
เออ
แยกกันคนละวิ
เออคนละเวียกกันเออ เอา ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็ยังบ่ได้ไปทางใดนะคือสิถ่ายบริเวณแถวๆบ้านนี่แหละ ช่วงนี้ยังติดงานอยู่ไปไสบ่ได้นะ